สวัสดีครับ ช่วงนี้เห็นกำลังมีประเด็นกันอยู่นะครับ เรื่องสะพานลอยนะครับว่าที่สปปลาวเขาเริ่มมีการใช้สะพานลอยนะครับ แล้วก็แล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้สะพานลอยนะที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ลาวเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เลยงงๆอยู่เหมือนกันว่าเออเราใช้สะพานลอยมาตั้งนานนะครับ ก็ไม่เห็นมีอ่าใครพูดถึงนะครับ ถึงจะยังไงก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทางฝั่งไทยนี่จะพูดถึงนะครับ ช่วงนี้ที่ฮิตก็คือเรื่องรถไฟฟ้าสีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีอะไรพวกเนี้ยก็ก็จะมีหลายๆสีเปิดใช้แล้วก็มียังไม่เปิดใช้แล้วก็ยังก็มีแล้วก็กำลังจะเปิดใช้ก็มีเนี่ยเขาก็จะคอยสอบถามกัน หรือว่าพูดคุยกันเรื่องสะพานลอยไม่มีใครพูดถึงเลย มันธรรมดาเกินไปครับ รู้สึกเฉยๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้ดูว่าสะพานลอยของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เรามีมาตั้งนานแล้วนะครับ พูดถึงสะพานลอยนะครับ น่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วนะครับนี่แล้วก็มีบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์ให้ใช้ด้วยนะครับ คือบางทีไม่ต้องเดินนะครับ อันนี้ก็คือความหรูหราหรือว่าล้ำสมัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันจะสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในการเดินทางหรือว่าการขึ้นสะพานลอยเนี่ย ตรงนี้ถึงแม้ว่าไม่ใช่ในใจตัวใจกลางเมืองเขาก็ยังทำเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งรถทั้งคนเนี่ยสามารถข้ามอย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของสะพานลอยจริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเดินให้เดินอย่างเดียวนะครับ เขาจะมีบันไดเลื่อนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีลิฟต์ แต่ก็ว่าตรงนี้ไม่ได้ถ่ายลิฟต์ให้ดูนะครับ ที่จริงเขามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะครับสะพานลอยสมัยใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างจะเพิ่มความสะดวกหรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยจะเห็นสะพานลอยหลายแห่งเลยนะครับ ติดติดกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถึงไม่ค่อยมีใครมาพูดถึงกันเลยนะครับ ว่าเออสะพานลอยเป็นยังไงอะไรแบบไหนสร้างล้ำสมัยแบบไหนหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นดูกันที่เรื่องรถไฟนะครับ สายต่างๆ สีต่างๆมากกว่านะครับ ครับมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของในส่วนของที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้นะครับ ก็เป็นช่วงสะพานบางเขนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแถวๆบางเขนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทางเข้าในเมืองนะครับ ก็เห็นเป็นหลายๆชั้นอยู่อย่างนี้เนี่ยก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ตรงนี้จะแตกต่างกันหรือเปล่าก็พิจารณากันเอาเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมาอีกสะพานหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสะพานแห่งที่สองนะครับ ที่ใกล้ๆกันอย่างเหมือนที่เคยเกริ่นไว้นะครับว่าสะพานแต่ละแห่งมันไม่ได้ไกลกันมากนะครับ อันนี้เป็นสะพานที่สองนะครับ ที่ทางแอดเองเนี่ย เอามาเดินถ่ายอีกครั้งนะครับ ตรงนี้สะพานลอยตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอยแห่งที่สองที่แอดมาถ่ายนะครับ ก็จะห่างจากสะพานลอยแรกนะครับ ก็ประมาณ แปดร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลนี่นะครับ หรือว่า หนึ่งพัน เมตรประมาณนี้นะครับ ก็เดินมาเตร็ดเตะมาเรื่อยๆนะครับ ก็มายืนถ่ายตรงสะพานที่สองตรงนี้ ก็ไม่ได้ห่างกันมาก ก็เหมือนที่ได้เคยเกริ่นไว้นะครับ ที่ว่าสะพานลอยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ติดติดกันนะครับ ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ก็เลย เอ่อ เดินมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ดูสะพานลอยตรงนี้สะพานช่วงนี้แหล่งที่แห่งที่สองนี้ก็จะเป็นช่วงแถวแถวบางเขนเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เห็นสีฟ้าฟ้าแวบๆเมื่อสักครู่ก็อีกสะพานหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสะพานลอยเหมือนเดิมเนี่ย ตรงนี้เป็นสะพานลอยกลับรถนะครับ ในส่วนทางตรงนี้ก็มาจากโน่นเลยนะครับ สวนจตุจักรหรือว่าหมอชิดเนี่ย นี่คือจะเป็นขาเข้านะครับ อันนี้วิ่งมาดอนเมืองหลักสี่นะครับ ก็มาถึงสะพานลอยตรงนี้นะครับ ครับดูกันต่อนะครับ นี่ค่ะบรรยากาศนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะครับว่าสะพานลอยเนี่ยเขามีบันไดเลื่อนให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ก็ขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะครับ ก็มาถึงชั้นบนนะครับ ก็ชั้นสอง ก็ดูรถราการวิ่งของรถนะครับว่าเออมีทั้งสองฝั่งฝั่งนะครับ ฝั่งขาเข้าทั้งฝั่งขาออกนะครับ อันนี้ก็ให้สังเกตเอาเองนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นขาเข้า คือเข้าไปในกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็กรุงเทพแหละ แต่ว่าเออมันมีขาเข้าขาออกนะครับในช่วงนี้ ครับสำหรับคลิปเอ่อบรรยากาศนะครับ สะพานลอยประเทศไทยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตามภาพที่ได้ดูนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เรื่องราวของสะพานลอยในไทยก็แต่ละจุดแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ